สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับนะก็ เห็นผมแสดงว่ามีรถมือสองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับนะเราก็จะเจอกันทุกวันเนาะเวลา 18:30 น. 6:30 6 โมงเย็นก็จะมีนัดกันนะ ผมก็จะนั่งอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะที่คอมเมนต์กันเข้ามาอยากจะดูรุ่นไหน หรือทักทายกันก็ มาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะ เป็นบิ๊กเอ็มไปเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับอ๋ออย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไป ขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับไปครับ นี่นะครับก็เป็นรถ นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะ สีเทานะสีสวยเลยครับวันนี้นะ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบน1671นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดนึง นี่ครับบน1671ป้ายทะเบียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะสีสวยนะ สีดีนะครับคันนี้ภาษี2565นะนี่ครับภาษีนะ กระจกดีนะครับเดี๋ยวรู้เล่มทะเบียนอยู่นี่ละ เดี๋ยวดู เล่มทะเบียนนิดนึงก็คันนี้วันจดทะเบียนนะครับวันที่10กรกฎาคมครับ2539นะ2539สีเทาครับสีตรงเล่มเลยนะครับสีดีนะสีดีเลยครับ 2005นะครับดีเซลนะคันนี้นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยไม่แตกนะมันเป็นร่องรอยของการแกะภาษีนะ ที่ว่ามาติดนะครับ กระจกดีกระจกไม่แตกนะ อันนี้มีกระจก เป็นแบบเป็นกล้องด้วยนะกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะเขาติดอยู่นะครับเขาก็จะให้ไปทางนี้เลยนะ ครับ สีดีนะ เดี๋ยวดูคัสซีหน่อย ครับ คัสซีดีนะ คัสซีดีครับ แต่ขอดูฝั่งคนข้างๆหน่อยนะเดี๋ยวเปิดประตูมา กระจกมือหมุน ใช้งานได้ ครับตามคอนโซลภายในครับเบาะดีครับคันนี้ เดี๋ยวไป รอบๆคันก่อนนะ ก็ผมว่าสภาพโดยรวมโอเคอยู่นะคันนี้มีกันชนท้ายด้วยนะ มีกันชนท้ายด้วยนะครับนี่ก็มีกล้องหน้าหลังนะครับของเขานะมีกล้องหน้าหลังก็จะให้ไปด้วยไม่ถอดนะครับมียางอะไหล่ด้วยนะครับ ยางอะไหล่หนึ่งเส้นนะ เขาเปิดดู นะครับ บาหลัง เปิดใช้งานได้ครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่อำเภอ หล่มเก่านะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปทดลองขับกันดีกว่า เปิดประตูมานะครับกระจก ใช้งานได้นะครับ ขึ้นลงได้ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 425,759 นะครับ ภายในนะ เกียร์ว่างก่อนเดี๋ยวลองสตาร์ท กุญแจมา แอร์เย็นนะครับคันนี้ ลองสตาร์ทเลยนะ ติดเลยครับคันนี้ ติดเลยไป ทดลองขับกันเนาะ นี่ครับก็ ไมล์ขึ้นปกติวัดรอบขึ้นปกตินะครับ พวงมาลัย power ไม่กินซ้ายกินขวานะ วิ่งทางไกลได้ไม่สะดุดนะครับคันนี้ แอร์เย็นเลยครับคันนี้ แอร์เย็นคอนโซลดีนะ nissan big M ฝาแดงจอโค้งนะครับคันนี้ เครื่องดีครับ ตามคอนโซลต่างๆกระจกต่างๆ ก็ วิ่งไม่สะดุดเลยครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ ภายในการขับงานการขับถือว่าโอเคครับ เบรกดี ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะเดี๋ยวผมขอก็ไปจอดข้างหน้านั้นก่อนไป นี่ครับก็ เครื่องยนต์นะ สำหรับคันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทนะครับสำหรับใครสนใจเนาะก็โทรมาคุยได้นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลย เนาะสนใจโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วอยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มา พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิม 18:30 น.สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ